สวัสดีครับพี่น้องพบๆกันกับผมพายุเคยไทยขวง มื้อนี้หาอยู่หากินในสวนคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไป หาแหย่ หาแหย่ไข่ครับ หาแหย่ไข่ แหย่ไข่มดแดงนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงอยู่สวนเรา เจอรังแรกแล้วนะครับ เจอรังแรก พี่น้อง อุปกรณ์เท่ากันนี้ละ กระคุครับ เจอรังแรก ดูครับพี่น้อง มีไข่ไหม มีแต่แม่บ่ ใช่มีไข่ มีไข่พี่น้อง มีไข่อยู่ ดูไข่ขูลงนะครับ เป็นแม่เป่ง โอ้ เป็นเป่งเลยก็มีครับ เอา นี่ โอ้ มีไข่อยู่ มีไข่อยู่ บ่หลายปานใด โอ้ มีอยู่ มีอยู่พี่น้อง โอ้ย ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ รังแรกครับ รังแรก รังแรก มาดู มาดูกันรังแรก ไข่ มีไข่อยู่พี่น้อง เราสิเฮ็ดแบบใด ก็คือ นี่ครับ ก็คือ เท เอาแป้งใส่น้ำ นี่พี่น้อง ไปพี่น้องไปห้างไหม นะ นี่พี่น้อง ทั้งต้นแดง เต็มต้นเลย อู้ พี่น้อง อาหาร สันยอด อาหารตามฤดูกาลนะครับ ปีหนึ่ง มีเที่ยเดียวนะครับ พี่น้อง ไข่มดแดงครับ ครับพี่น้องนี่คือ มื้อนี้นะครับ วันนี้เราได้ แค่นี้บ่ได้แหย่เบิดคู่หั่งเนาะพี่น้องเนาะ แหย่พอได้กินครับพี่น้องนี่ อาหารบ้านๆตาม ฤดูกาลของบ้านเฮานะครับ พี่น้องไข่มดแดงครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ผมเคยบ่ได้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ